สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ค่ะ ชาวราศีธนูนะคะก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ การทำนายนะคะเราจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงนะคะ ช่วงแรกจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่โสดนะคะ หรือว่ามีคนที่คบที่คุยอยู่ แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นคำทำนายสำหรับคนที่มีคนที่คบแล้วนะคะ มีแฟนแล้วค่ะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ อ่า อยู่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ หรือว่าคนที่แต่งงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนโสดเลยนะคะ ว่าชาวราศีธนู ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรค่ะ คุณได้ไพ่เดอะสตาร์นะคะ ไพ่แปดดาบค่ะ แล้วก็ไพ่จัดเมนต์นะคะ ชาวราศีธนูที่โสดนะคะ เดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะ ดูมีออร่านะ มีคนแบบอยากเข้ามา พบมาคุยกับคุณเยอะนะ รู้สึกว่า เหมือนคุณดูแบบ มีเสน่ห์อะค่ะ เดือนนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับบางคนนะคะที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คุณค่อนข้างกลุ้มใจนะ เดือนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณเหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะ แบบว่าจะเลิกก็ไม่รู้จะทำยังไง หรือว่าปัญหาที่มีน่ะไม่รู้จะแก้ยังไงนะคะ จะขยับตัวก็เหมือนแบบติดขัดไปหมดอะไรเงี้ย แต่เดือนนี้นะ คุณจะได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่าลุ้นอยู่นะว่ามันจะเป็นยังไงต่อเดือนนี้ได้คำตอบนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำแนะนำนะคะ ชาวธนูที่โสดเดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ได้ไพ่เก้าถ้วยนะคะ ไพ่เก้าถ้วยมันเป็นลักษณะของไพ่ที่แบบคน เป็นคนเจ้าเล่ห์นะคะ หรือว่าเป็นคนเจ้าชู้มีเสน่ห์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่บอกว่านะคะ ถ้าคุณเจอคนที่เหมือนกับ ค่อนข้างเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ให้คุณดูดีๆอะค่ะ คนที่เข้ามานะคะ ว่าความสัมพันธ์ที่คุณต้องการน่ะ เขาต้องการเหมือนคุณไหมนะคะ หรือเขาแค่มาคุยเล่นๆนะคะ หรือว่าตัวคุณเองนะคะ เดือนนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เอ่อ มีเสน่ห์นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ให้คุณ ใช้ความสัมพันธ์แบบอย่างระมัดระวังอะค่ะ อย่าให้ความหวังกับคนที่คุณไม่รู้สึกว่าคุณอยากจะคบด้วยนะคะ คุณ คุณก็คือคุยไปในระดับที่ค่อยๆดูกันไป อย่าเพิ่งแบบไป เหมือนกับว่าถ้าคุณไม่ได้คิดจะจริงจังกับเขา คุณก็อย่าไปแบบว่าไปหลอกเขานะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ที่เป็นคนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคนที่มีแฟนนะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ คนมีแฟนแล้วได้ไพ่ห้าถ้วยค่ะ The Magician ค่ะ แล้วก็ไพ่สี่ดาบนะคะ เป็นยังไงเอ่ยชาวธนูนะคะ ที่มีแฟนเนาะเดือนนี้ เอ่อ บางท่านนะคะ รู้สึกว่าจะเอา เวลาไปคิดนะคะ ไปคิดถึงแต่เรื่องราวในอดีตนะคะ เรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะ ไปเสียใจ ไปกลุ้มใจนะคะ เลยทำให้ อยากจะพักความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าไม่อยากจะสนใจอะไรรู้สึกเหนื่อยนะคะ เดือนนี้นะคะ สำหรับบางท่าน จริงๆคนที่คุณคบอยู่นะคะ หรือคนที่มีอิทธิพลกับคุณเนี่ย จริงๆเขาก็น่าจะเป็นคนที่ เหมือนกับว่าดูครบเครื่องอะเนาะ เป็นคนที่ฉลาดนะคะ การงานดีหรือว่าแบบความรู้ดีอะไรเงี้ยนะ แต่กลับทำให้คุณ เอ่อ เดือนนี้นะคะ คุณก็ไม่ เหมือนไม่ค่อยจะกระตือรือร้นกับความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันคุณไปเสียใจกับเรื่องอะไรนะคะ ทำให้คุณแบบอยากอยู่เฉยๆไปเลยอะ ขออนุญาตเปิดไพ่เพิ่มนะคะ อืม มี The High Priestess มานะคะ เดี๋ยวขออีกใบหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ หกไม้เท้านะคะ สิบเหรียญนะคะ เหมือนกับว่ามีใครบางคนนะคะ แอบคุยเนาะ แอบคุยแอบคบกับอีกคนนึงนะคะ กับคนอื่นน่ะ แม้ว่าเรื่องราวจะผ่านมาแล้วนะคะ ตอนนี้ได้คำตอบได้บทสรุปกันแล้วแหละเนาะ คุณก็กลับมาอยู่กันแบบอบอุ่นแล้วนะ แต่ว่าคุณกลับมานั่งเสียใจนะคะ ชาวธนู ปล่อยมันไปนะคะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนะคะ ไพ่คำแนะนำไพ่สามถ้วยค่ะ ค่ะ ไพ่สามถ้วยเนี่ยก็เป็นไพ่ของการเฉลิมฉลองนะคะ แล้วก็การมอบมิตรภาพที่ดีให้กันนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ เอาเวลานี้นะคะมา ทำสิ่งดีๆให้กันกับคู่ของคุณนะคะ มาใช้เวลาที่มีความสุขเห็นไหมคะ ในไพ่ก็คือเขาจะเป็นแบบว่า เป็นงานเลี้ยงที่แบบมีความสุขเต้นรำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กันนะคะ แทนที่จะเอาเวลาไปคิดถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะ ให้เดือนนี้เป็นเดือนดีๆของคุณนะคะ เปลี่ยนแปลงจากความรู้สึกที่แย่นะคะ มาสร้างความรู้สึกที่ดีนะคะ ให้กับคู่ของคุณกันดีกว่านะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะสำหรับชาวราศีธนูที่มีแฟนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคนที่เป็นออยู่เป็นครอบครัวนะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ เดือนนี้ได้ไพ่หกดาบนะคะ The Devil ค่ะ อืม The Moon ตามมาด้วย The Moon อ่า เหมือนเดิมนะคะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้ก็จะต้องบอกกันก่อนเลยก่อนที่จะทำนายนะคะว่าไพ่ขึ้นไม่สวยเลยค่ะ ชาวธนูที่แต่งงานแล้วนะคะ ใครที่ดูแล้วจิตตกนะคะ ดูแล้วอึดอัด ดูแล้วจะต้องแบบกลับไปคิดมากนะคะ ทั้งๆที่ คำทำนายนะคะ เป็นคำทำนายรวมนะ อาจจะไม่ใช่เรื่องของเรานะคะ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะตรงกับทุกๆท่านนะคะ ค่ะ ถ้าใครที่รู้สึกว่า ถ้าไพ่ออกมาแล้วไม่ดีไม่สบายใจที่จะดูค่ะ ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ ส่วนคนที่พร้อมที่จะฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคำทำนายของชาวธนูที่แต่งงานแล้วเดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ เดือนนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยนะคะ เอ่อ ยังไม่ได้นะคะ ยังไม่ใช่เดือนนี้นะคะสำหรับคำตอบหรือว่าเรื่องราวบางอย่างที่คุณรอคอยนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่น่าอึดอัดของคุณนะคะ มีเรื่องที่เข้ามานะคะ มีคนที่ทำให้คุณเข้ามาแบบ มาทำให้คุณอึดอัดอะหรืออาจจะมีมาสักพักแล้วล่ะ ไม่ไปสักทีนะคะ ไพ่ The Devil ขึ้นมาเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรที่คอยที่มาทำมาสร้างความทุกข์ให้เรานะคะ แล้วก็มีไพ่ The Moon นะคะ ความชัดเจนคำตอบจากคู่ของคุณนะคะ เดือนนี้ยังไม่ได้นะคะ เรื่องราวเอ่อ เดี๋ยวเรามาดูขออนุญาตเปิดไพ่เพิ่มนะคะ ว่าคุณสงสัยเรื่องอะไรเนาะ เพราะว่า เอ่อรู้สึกว่าจะมีแต่การรอคอยนะคะ รอคอยคำตอบนะคะ แต่ว่าเดือนนี้ยังไม่จบนะคะ ปัญหาพวกนี้นะคะ ขึ้นไพ่ อัศวินถือเหรียญนะคะ นิ่งอะค่ะ ความสัมพันธ์เดือนนี้นิ่งนะคะ เป็นอะไรที่นิ่งแล้วก็อึดอัดนะคะ คุณก็อยากให้ผ่านพ้นไปเนาะ แต่ว่าเดือนนี้ก็ยัง ยังไม่ผ่านพ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่คำแนะนำกันดีกว่า เพราะว่า ว่าบรรยากาศอึดอัดแบบนี้ชาวธนูจะทำยังไงดีนะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ ไพ่เจ็ดถ้วยเป็นไพ่ทางเลือกเนาะ มีแบบมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาให้เลือกค่ะ เป็นธรรมดานะคะ ชีวิตคนนะคะ ความสัมพันธ์ หรือว่าอะไรก็ตามอะค่ะ มันก็จะมีทางเลือกมาให้เราเสมอ แล้วก็มีทั้งทางที่ดี ทางที่ไม่ดีนะคะ หรือว่าบรรยากาศแบบเนี้ย ถ้าคุณจะไปขอคำแนะนำใครอะ ดูดีๆนะคะ ว่าคนที่จะให้คำแนะนำเราอะ ก็มีทั้งแบบที่เป็นคำแนะนำที่ดี แล้วก็คำแนะนำที่แย่นะ หรือว่าคำแนะนำที่เหมือนจะดีอะ แต่ว่ามัน มันอาจจะยังไม่ work นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรจะเลือก จะเลือก เอ่อ ทางเลือกไหน หรือว่าจะเลือกฟังอะไรแบบไหนยังไงเนี่ยนะคะ ใช้วิจารณญาณดีๆนะคะ ชาวธนูนะคะ ช่วงของความอึดอัดนะคะ บางครั้งอาจจะคิดไม่ออกนะคะ อย่างนั้นก็ปล่อยไปก่อนค่ะ เพราะว่าคำตอบอะไรต่างๆ เดือนนี้ยัง ยังไม่ใช่นะคะ แต่ว่าในอนาคตก็จะมีคำตอบแน่นอนนะคะ แต่เพียงแต่ยังไม่ใช่เดือนนี้เท่านั้นเองนะคะ ใครที่ทุกข์ใจขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ให้คุณผ่านพ้นบรรยากาศช่วงที่อึดอัดที่ รู้สึกว่าแย่นะคะ หรือว่าทุกข์ใจนะคะ ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เดือนนี้ไม่ดีเดือนหน้าก็อาจจะดีนะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ